โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนึ่งร้อยเก้า SHOPx นะครับอ่า ก็ห่างหายกันไปนานอีกแล้วนะครับ ประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ได้แล้วมั้ง <laughs> หรือว่าอาจจะเดือนแล้ววะเออน่าจะเดือนแล้วมั้งเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้กลับมาอีกแล้ว <laughs> ก็วันนี้นะครับ พี่จะมาแจกรถ เอ่อเดี๋ยวหันหน้ามาคุยกันดีๆสิ เอ้า เออตัวนี้เอออ่ะ เออช่างเถอะนะครับก็ วันนี้พี่จะมาแจกรถคลิกร้อยสิบนะครับเป็นตัวเก่านะครับเป็นแบบเอ่อคาบูนะครับ ตัวคาบูน่าจะปี ปีเท่าไหร่วะ อืมสองพันสองสองพันเอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแปะ เดี๋ยวจะแปะไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับว่ามันเป็นปีอะไรนะครับก็รู้แต่ว่าตัวเก่าแหละตัวเก่าคาบูอ่ะเออก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดจัดเรียงก่อน อ่ะ โอเคก็นี่นะครับผม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมุมกล้องแป๊บ อ่ะ นี่นะครับผมคลิกคาบูนะครับ คลิกร้อยสิบคาบูนะครับอ่า นี่นะครับผม หน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทรงสนามเลยนะครับโอ้โหโคตรเท่อะอืม นี่เดี๋ยวให้ดูรอบๆกันนะ เย็ดโคตรเท่อะ เวอร์ชันหนึ่งผ่านไปแล้วเวอร์ชันสองมาแน่นอนนะครับรอติดตามเลยนะ <laughs> เออ อ่าเดี๋ยวแจกเวอร์ชันแรกก่อนนะครับเริ่มแรก ขอแจกเป็นเวอร์ชันแรกก่อนอ่า มาเดี๋ยวจะเริ่มรีวิวจากส่วนหน้าก่อนแล้วกันนะครับหน้า โอ้ทั้งคัน มีเฟรมอยู่ส่วนเดียวนี่ก็คือ เฟรมส่วนหน้านะครับ <laughs> โอ้แล้วดูส่วนท้ายออกไปเลยนะครับไล่เบาจัดนะครับอืม มาเดี๋ยวรีวิวล้อก่อนแล้วกันนะครับล้อนี่ก็จะเป็น ขอบสิบเจ็ดสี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 ส้มนะครับอืมคิดนานทำไมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้มันโฟกัสก่อน อ่ะนี่นะครับโฟกัสแล้วนะครับนี่สีส้มนะครับขอบสิบเจ็ด โคตรเท่ ก็เปลี่ยนสีได้นะครับล้อล้อเปลี่ยนสีได้นะแล้วก็เฟรมก็เปลี่ยนสีได้นะครับเออ อ่าเบรกนี้จะเป็นของเอ่อโอ้ไม่โฟกัสสักทีวะ เอ่อ เบมโบนะครับเออเบรกเป็นของเบมโบนะครับอ่า ก็รีวิวแค่นี้แหละ <laughs> มา ไม่ได้ทำคลิปนานอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับนะส่วนเบรกนี่ก็ของเบมโบเหมือนกันนั่นแหละเออ มาเดี๋ยวให้ดูส่วนบนก่อนนะครับเอ้ยเฮ้ยเขาทำละเอียดดีนะ เออเข้าแบบทำเป็น ช่องเสียบกุญแจก็มีนะครับเฮ้ย เจ๋วเจ๋วเจ๋วอยู่เจ๋วอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูตรงเข็มไม้แล้วกันนะครับนี่เข็มไม้นะครับผม เฮ้ยเข็มไม้เขาก็ทำดีนะเออ โอ้โทำดีมากเลยนะครับนี่ส่วนหน้าผ่านไป เดี๋ยว เดี๋ยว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  ไม่ได้แดกกูหรอกเวน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหกำลังรีวิวรถเลย เดี๋ยวหา location ใหม่ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะ อ่าโอเคก็หา location ใหม่แล้วนะครับ มารีวิวกันต่อนะโอ้โห กำลังรีวิวรถอยู่ดีๆเดี๋ยววิ่งมาต่อยเฉยเลยนะ เออ โอเคนะครับก็ส่วนหน้าเราผ่านไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนิดๆหน่อยๆกันนะครับผมมา นี่โค้งนะครับโค้งโอ้โห นี่ก็แจ๋วเหมือนกันนะจะว่าไปก็จะเดี๋ยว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 ทำไมเอ้า รถลี โอ้โห
Five minutes later.
ไปรีวิวต่อนะครับ ก็มันอาจจะมีแบบ รองเท้าหรือว่าขาบังก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> มารีวิวโครงกันต่อนะครับก็โครงก็อืมเราก็ดูไปแล้วนะแต่ว่าข้องใจตรงโครงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทะลุขาได้ไหมเนี่ยเออ อ่า โครงตรงนี้ยังมีแบบ ขาดขาดให้หายอยู่นะครับเออเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปแก้ที่หลังนะครับอ่ะมาเรามาดูกันด้านส่วนเครื่องกันบ้างนะครับผมก็ เครื่องนี้คาบูนี่คาบูเดิมนะครับเครื่องก็น่าจะเดิมหมดเลยมั้งเออ เครื่องก็คงจะเดิมหมดนั่นแหละนะครับเออ โอ้เห็นหน้าตาเครื่องแบบนี้ อืมแบบนี้มันต้อง โมหน่อยละครับ <laughs> เห็นมันเดิมๆแบบนี้ไม่ได้แล้วมันต้องโมนะครับเออมาโชคนี่จะเป็นโชคอะไรเนี่ย โชว่าใช่ปะ โชคอ่านว่าโชว่าหรือเปล่า อ่ะถ้าเกิดอ่านพี่ก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> มาโอเคเรามาดูท่อกันบ้างนะครับผมท่อก็ ไม่มีรุ่นนะ อืม ท่อไม่มีรุ่นนะครับแต่ว่าชอบท่อนะ มันแบบคาร์บอนเท่ดีนะครับเออ ก็เจ๋วอยู่นะครับอ่ะรีวิว หมดแล้วนะครับ รีวิวหมดแล้วเหลือแต่เบาะเบาะเบาะเดี๋ยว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  เออเบาะเบาะของอะไรเนี่ยโอ้โหทำไมเบาะเขา แปะกันอย่างนี้เลย <laughs> ทำไมเบาะเขาแปะกันอย่างนี้เลย อืม เบาะเป็น โอ้โหของอะไรวะเนี่ยอ่านยากเหมือนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บอ่ะ โอ้โหเบอร์มาก เบาะของอะไรก็ไม่รู้นะ อืมถ้าเกิดใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าเบาะนี้มันรุ่นอะไรนะครับอ่า โอเคก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปลองกันสักหน่อยแล้วกันนะ
Five minutes later.
มอดนี้ไม่มีท่าขับแถมมาให้นะครับ อืมเพราะฉะนั้น อดหมอบกันเลยนะครับแต่ว่า พี่จะใช้วิธีการหมอบแบบ เอ่อ แบบกดย้ำๆเอานะครับ <laughs> อ่ะโอเค สามสองหนึ่งไป อ่า ถึงจะไม่ได้กดค้างแต่ว่าก็กดย้ำๆก็ได้อยู่นะครับ <laughs> โหตอนนี้แรงมากนะครับ สองร้อยสี่สิบแล้วนะครับโอ้โหโคตรแรงสองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบหรือเปล่าสองร้อยหกสิบเย็ดเคโคตรแรง สองร้อยเจ็ดสิบป่ะ โอ้โหสองร้อยหกสิบเจ็ดครับผมอืมอืม โอ้โห ดีดไปจะดี เฮ้ยรถมันก็แรงอยู่นะเนี่ยเออ ถึงจะไม่มีท่าหมอบนี่คือแบบโคตรแรงอ่ะเออ สองร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสูงสุดนะนะ โอ้ถ้าเกิดเป็นทางลงเนินนี่ก็น่าจะแตะสองร้อยเจ็ดสิบอยู่แล้วนะเออ หุยแรงอยู่นะครับผมมา ก็ ลองกันแค่นี้แล้วกันนะครับ คลิปน่าจะ สั้นหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับเออเอาคลิปสั้นๆนี่แหละดีแล้วครับ ก็ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแจกเวอร์ชันสองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ไปโมก่อนนะครับแจก V แจก วี หนึ่ง แล้วก็เตรียมตัวทำ วี สอง ขึ้นมานะครับนะ โอเคไปแล้วครับผมบายครับ